สวัสดีครับผม อี พี นี้อยู่กับเซียนตองครับมื้อนี้สิพามามัดเคราสนู นะครับ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับผม มา ได้สิเป็น เชือกไนล่อน เบอร์สิบสองนะครับ เบอร์สิบสอง เชือกไนล่อนเบอร์สิบสอง ไปมาเริ่มกันเลยครับ สิมาวัด ระยะ ของเคราสนูนะครับ สิเอายาวปานใดนะครับ สิตัดเสือกส่ำใดนะครับ มาตัดลองมือ เผื่อจักหน่อยครับ หาเทียเราบ่ได้สั้นใส่อันขั้นนี้นะครับเราใส่ขั้นอื่นนะครับ เฮ็ดยาวจักหน่อยก็ได้ แล้วเราสอดเข้าไปนะครับ กับหูที่เราเจาะนะครับ อ่า นะครับแบ่งกลางนะครับ แบ่งกลาง เคลียร์ของออกกันครับ อันนี้ทับไปกัน แบ่งกลางนะครับเราสิทำการ มัดเงื่อนตายนะครับ มัดเงื่อนตาย อ่า พอเหลือห้าสิมัดเงื่อนตายนะครับ สักสอง สองปอดนะครับ อ่า บัดนี้เราสิเฮ็ดเข้านะครับมุมนี้เราสิเฮ็ดเป็นปุ่มนะครับ มัดปุ่มนะครับ นี่ยาวยาวประมาณจักเส้นหนึ่งนะครับ ผมยาวเส้นหนึ่ง หรือเส้นครึ่งนะครับ อ่า เสร็จแล้ว ตัดนะครับ มองนี้เราเอาไฟแช็กล่นนะครับ สิตัดครับผม สิทำการคลี่สายนะครับเอา สิเมยสายมันออกมา หยิบออกมาเส้นหนึ่งนะครับ ไล่ไล่สายออกมานะครับ อ่า ทำการ หูดคายเกลียวออกนะครับนี่ หูดคายเกลียวออกบ่ให้มีเกลียวนะครับเดี๋ยวเสือกสิตีเกลียวกันขึ้นนะครับ เอาก็เฮ็ดแบบนี้ไปทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม เฮ็ดฟังแนวทับไว้อ่า หูดคือกันเลยนะครับ ไล่ออกให้เบิด เอามาเส้นใหญ่เฮาก็สิเฮ็ดคือกันนะครับ ใจเย็นๆนะครับก็เฮ็ดไป บ่ต้องรีบร้อนนะครับเฮ็ดมื้อนี้ ได้ลิ้นมื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นล่ะครับ
ส่วนพัดกันเจ็ด
ใจร้อนนี่พันกันเลยครับต้องหาปมแกะเลยล่ะครับ อ่า ใส่ละอีกเส้นหนึ่ง นี่นะครับ อันนี้คือรูดเส้นแล้วนะครับ สายเป็นต้องพุยๆนะครับอย่าให้มีเกี่ยวนะครับนี่ ต้องให้เป็นจังซี่นะครับ จะสีอีกฝั่งหนึ่งก่อนครับ นะครับผมตอนนี้เราก็เดินทางมาเส้นสุดท้ายแล้วนะครับ รูดเส้นสุดท้ายแล้ว อ่า สายทางเบิดนะครับ มันจะมีอยู่หกเส้นนะครับ จะมีอยู่หกเส้น เราสิทำการตัดสายนะครับ สิตัดออกไปสองเส้นนะครับเราต้องเบิ่ง เอาเส้นข้างๆนะครับ เส้นกลางเอาไว้ เราต้องเบิ่งเราสิทำการตัดถิ่มออกไปเลยนะครับสองเส้นเราสิใส่เข้าทั้งหมดสี่เส้นนะครับฝั่งละสี่เส้น ทำการตัดออกไปเลยครับ ตัดดีๆได้ครับถือตัวอื่นขาดน้ำไว้ อ่า ให้หน่อยมาตากล้อง อึ๊บอ่ะ จับไว้ ตัดออกฝั่งละสองเส้นนะครับ เสร็จแล้วสิรูดมาครับ รูดมาขมวด ปมครับผม อ่า ขมวดปมเสร็จแล้ว คือกันครับเฮ็ดสองฝั่งเลย สิรูดไล่สายมานะครับ รูดไล่สายมาให้เสมอกันเลยนะครับอย่าให้มันมีย้อนมีหยังนะครับ เสร็จแล้วเราก็สิมาขมวดปมนะครับ โอเค ได้แล้วครับ ไป อันนี้ก็คือเสร็จแล้วครับวิธีการใส่เข้านะครับ เข้าสนู เดี๋ยวไปทดลองเสียง พบพ้อกัน อี พี หน้าครับผมทดลองเสียงแต่งเสียงนะครับ อี พี นี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เซียนตองน้ำเด้อครับผมสวัสดีครับ